ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับน้องๆนะครับในการทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ม.4 นะครับ เป็นเรื่องที่ 8 นะครับก็คือ EP8 นะครับ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่1นะครับเป็นเรื่องเซตในช่วงที่3นะครับ กับผมคุณครูกิตติเชษฐ์คนเดิมนะครับ ครับก็มาพบกันในข้อต่อไปเลยนะครับในเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่1ในช่วงที่3ครับ ครับ ข้อต่อไปเลยนะครับเป็นข้อที่13นะครับกำหนดให้เซต A และเซต B นะครับเป็นเซตซึ่งมีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ ถ้าจำนวนสมาชิกของ A intersect B นะครับเท่ากับ101ตัวและจำนวนสมาชิกของ A union B นะครับเท่ากับ233ตัวจงหาจำนวนสมาชิกของเซต A ครับ ไปพิจารณาเลยครับข้อนี้ก็ใช้สูตรตรงๆตัวได้เลยนะครับนั่นก็คือ n ในวงเล็บ A union B นะครับเท่ากับ NA บวก NB ลบ n ในวงเล็บ A intersect B นะครับ หลังจากที่เราใช้แผนภาพกันมาหลายข้อนะครับก็ลองมาใช้สูตรในการหาจำนวนกันบ้างนะครับ A union B ให้มาแล้วครับเป็น233 NA กับ NB เท่ากันนะครับก็เปลี่ยน NB เป็น NA นะครับก็ได้ 2NA นะครับรวมกันลบด้วย101 ก็คือจำนวนสมาชิก NA intersect B นั่นเองชัดเจนนะครับแก้สมการเลยนะครับนำ101 ไปบวกกับ233ครับได้334เท่ากับ 2NA จากนั้นนำ2ไปหาร334เลยครับ2 1เป็น2เศษ1เป็น13นะครับ2 6 12เศษ1ชัก4 2 74เพราะฉะนั้นจะได้จำนวนสมาชิกของ A เท่ากับ167ตัวนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับมาพิจารณากันต่อในข้อที่14เลยนะครับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับสำรวจข้อมูลจากผู้ป่วยนะครับพบว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคตา 40% มีผู้ป่วยเป็นโรคฟัน 20% และมีผู้ป่วยเป็นทั้ง2โรคนะครับ 5% จงหาว่ามีผู้ป่วยไม่เป็นโรคตาและไม่เป็นโรคฟันกี่เปอร์เซ็นต์ จากแนวความคิดเลยนะครับให้เอกภพสัมพัทธ์ U นะครับเป็นเซตของผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เซต A เป็นเซตของผู้ป่วยที่เป็นโรคตานะครับก็จะได้ NA เท่ากับ 40% เซต B เป็นเซตของผู้ป่วยที่เป็นโรคฟันนะครับก็จะได้ NB เท่ากับ 20% A intersect B ก็จะเป็นเซตของผู้ป่วยที่เป็นทั้ง2โรคนะครับก็จะได้ NA intersect B เท่ากับ 5% นะครับจากโจทย์นะครับจงหาว่ามีผู้ป่วยไม่เป็นโรคตาและไม่เป็นโรคฟันกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่เป็นโรคตาก็คือ A prime นะครับไม่เป็นโรคฟันก็คือ B prime เชื่อมด้วยคำว่าและก็คือ A prime intersect B prime นั่นเองเป็นเซตของผู้ป่วยไม่เป็นโรคตาและไม่เป็นโรคฟันนะครับ ครับเราก็จะนำข้อมูลที่ได้จากโจทย์นะครับมาเขียนแผนภาพเพื่อที่จะหาจำนวนสมาชิกของ A prime intersect B prime หรือ จำนวนสมาชิกของ A union B ทั้งหมด prime นั่นเองไปพิจารณาเอกภพสัมพัทธ์ U กันเลยนะครับก็จะประกอบไปด้วยเซต A คือโรคตาและก็เซต B ก็คือโรคฟันใช่ไหมครับเราก็จะลงในส่วนที่ A intersect B ก่อนนะครับที่เป็นทั้ง2โรค 5% ในส่วนของโรคตาคือเซต A นั้นมี 40% เอาไปแล้ว 5% เหลือเท่าไหร่ครับก็จะเหลือ 35% ในส่วนของโรคฟันนะครับเซต B มีอยู่ 20% ลงไปแล้ว 5% ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ 15% อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเซต A union เซต B ก็นำ35บวก5บวก 15% อย่างนี้นะครับรวมกันแล้วนะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ 35% บวก 5% บวก 15% คือ A union B ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ 55% นะครับเพราะฉะนั้นที่ไม่เป็นทั้ง2โรคหรืออยู่นอกเซต A และเซต B นั้นก็จะมีอยู่ 45% นะครับเพราะทั้ง Universe ในเอกภพสัมพัทธ์นี้จะมี 100% เต็มนั่นเองสรุปนะครับจำนวนสมาชิกของ A prime intersect B prime ก็จะมี 45% อย่างนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่ามีผู้ป่วยไม่เป็นโรคตาและไม่เป็นโรคฟันครับ 45% ตามแผนภาพนะครับ ครับไปพิจารณาต่อกันทอดที่ 15 กันเลยนะครับร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับได้ทำการสำรวจความนิยมของลูกค้าเกี่ยวกับการใช้พัดลม พบว่า 60% ครับใช้พัดลมชนิดตั้งโต๊ะ 45% ใช้ชนิดแขวนเพดานและ 15% ใช้ทั้ง 2 ชนิดนะครับจงหาว่าข้อที่1นะครับลูกค้าที่ไม่ใช้พัดลมทั้ง 2 ชนิดมีกี่เปอร์เซ็นต์ข้อ2นะครับลูกค้าที่ใช้พัดลมเพียงชนิดเดียวมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากโจทย์นะครับเราก็จะให้เอกภพสัมพัทธ์ U นะครับเป็นเซตของลูกค้าเกี่ยวกับการใช้พัดลมเซต A เป็นเซตของผู้ใช้พัดลมชนิดตั้งโต๊ะก็จะได้ NA เท่ากับ 60% นะครับจากโจทย์เซต B เป็นเซตของผู้พัดลมแขวนเพดานนะครับก็จะได้ NB เท่ากับ 45% จากนั้นจะพบว่าข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนะครับก็จะมี NA เท่ากับ60 NB 45% และ NA intersect B นะครับใช้ทั้ง2ชนิดมี 15% นะครับนำข้อมูลที่ได้ไปเขียนแผนภาพเลยนะครับเพื่อที่จะหาจำนวนผู้ที่ไม่ใช้พัดลมทั้ง2ชนิดก็คือจำนวนสมาชิกของ A union B prime นั่นเองและผู้ที่ใช้พัดลมชนิดเดียวคำว่าพัดลมชนิดเดียว ก็หมายความว่าใช้ A อย่างเดียวก็คือ A ลบ B ใช้พัดลมชนิด B อย่างเดียวก็คือ B ลบ A นั่นเองไปพิจารณากันเลยนะครับจากเอกภพสัมพัทธ์นะครับก็จะประกอบด้วยเซต A และเซต B ตามที่กำหนดไว้นะครับไปพิจารณา A intersect B กันก่อนนะครับ 15% ก็จะลงก่อนจากนั้น สมาชิกของ A นะครับ NA เท่ากับ 60% ลงไปแล้ว 15% ใช่ไหมครับก็จะเหลือเท่าไหร่ครับก็จะเหลือ 45% NB ครับมี 45% ลงไปแล้ว 15% ก็จะเหลือ 30% นะครับเพราะฉะนั้น A union B union C ก็คือ 45% บวก 15% แล้วก็บวก 30% นะครับตรงนี้ก็จะเป็น 90% ขาดอีก 10% ก็จะอยู่นอกเซต A และเซต B อย่างนี้นะครับก็สรุปได้นะครับว่า NA union B เท่ากับ 10% ดังนั้น n ในวงเล็บ A union B prime ก็จะเป็น 10% นะครับตามแผนภาพ ทีนี้จำนวนสมาชิกของ A ลบ B union B ลบ A นะครับก็จะได้ 75% หมายความว่า A อย่างเดียวนะครับ 45% และ B อย่างเดียวก็คือ 30% มารวมกันนั่นเองคำว่า อย่างเดียวนั้นต้องเอา A อย่างเดียวเอา B อย่างเดียวนะครับคือ 45% กับ 30% มารวมกันได้ 75% อย่างนี้นะครับ สรุปนะครับข้อที่ 1 ลูกค้าที่ไม่ใช้พัดลมทั้ง 2 ชนิด ก็จะมีอยู่ 10% นะครับอยู่นอกเซต A เซต B นั่นเองจากแผนภาพและในข้อที่2นะครับลูกค้าที่ใช้พัดลมเพียงชนิดเดียวนะครับก็จะมี 75% นะครับประกอบไปด้วย A อย่างเดียว 45% B อย่างเดียว 30% นี้ครับรวมกันเป็นชนิดเดียวนะครับชัดเจนนะครับ ไปพิจารณากันต่อข้อที่ 16 นะครับแดนเปิดอู่ซ่อมรถยนต์นะครับในเดือนหนึ่งมีรถเข้ามาตรวจซ่อมบำรุงนะครับทั้งหมด 50 คันพบว่ามี 23 คันต้องซ่อมเบรกนะครับมี 34 คันต้องซ่อมระบบท่อไอเสียและมี 6 คันมีสภาพปกตินะครับจงหาว่าข้อที่ 1 จำนวนรถยนต์ที่ต้องซ่อมทั้งเบรกและระบบท่อไอเสียข้อที่ 2 จำนวนรถยนต์ที่ต้องซ่อมเบรกแต่ไม่ ต้องซ่อมระบบท่อไอเสียนะครับแนวความคิดนะครับเราก็ให้เอกภพสัมพัทธ์ U เลยนะครับเป็นเซตของรถที่เข้ามาตรวจซ่อมบำรุงนะครับจากนั้นก็ให้เซต A เป็นเซตของรถที่ต้องซ่อมเบรกนะครับก็ได้ NA เท่ากับ23 คันครับ เซต B เป็นเซตของรถที่ต้องซ่อมระบบท่อไอเสีย NB ก็จะได้34 คัน ทีนี้จากโจทย์เราจะพบว่ามี 6 คันที่มีสภาพปกติใช่ไหมครับจากรถที่เอามาตรวจซ่อมบำรุงทั้งหมดกี่คันครับ50 คันแสดงว่ามีรถยนต์ที่ ไม่ต้องซ่อมเลยนะมีกี่คันครับก็จะ ไม่ต้องซ่อมเลยมี 6 นะครับสภาพปกติเพราะรถที่ต้องซ่อมก็จะมีอยู่ 44 คันนั่นเองไปพิจารณากันเลยนะครับ ครับจากข้อมูลที่ได้นะครับ NA เท่ากับ34 NB เท่ากับ23 และ N ในวงเล็บ A union B prime เท่ากับ 6 นั่นเองนะครับนำข้อมูลไปเขียนแผนภาพโดยกำหนดให้ NA intersect B เป็น X นะครับจากแผนภาพ U universe หรือ เอกภพสัมพัทธ์นะครับมีเซต A และก็เซต B นะครับดังที่กำหนดไว้นะครับ A intersect B นะครับตรงนี้กำหนดมาก่อนเป็น x เพราะเราไม่ทราบนะครับตรงนี้ถ้ารู้ต้องลงไปนะครับไม่รู้ต้องกำหนดเป็นตัวแปรอย่างนี้นะครับทีนี้ NA มี 34 นะครับลงไปแล้ว x ก็จะได้ ที่เหลือนะครับของ A นะครับก็คือ 34 ลบ x เห็นไหมครับรวมกันจะได้ 34 จากนั้น B ครับมีอะไรครับในโจทย์ NB 23 แต่ลงไปแล้ว x นะครับในส่วนที่ B ซ้ำกับ A B intersect A A intersect B มี x เพราะฉะนั้นก็จะได้ 23 ลบออก x เห็นไหมครับ NB ก็ได้ 23 ชัดเจนนะครับจากนั้นเราจะไปหาจำนวนสมาชิกอะไรครับ ที่อยู่นอกเซต A และเซต B ก็คือรถที่มีสภาพปกติไม่ต้องซ่อมนั่นเองก็มี 6 คันดังนี้นั่นเองนะครับ ครับทีนี้ในแผนภาพเรากำจัดเลยนะครับลบ x กับ x ตรงนี้กำจัดได้ก็หมายถึงเซต A นั่นเองมีอยู่เท่าไหร่ครับ34นั่นเอง แล้วจะไปรวมกับ23ลบ x ก็เป็นจำนวนสมาชิกของ A union B ชัดเจนนะครับนี่คือการลงจำนวน A union B จากแผนภาพโดยไม่ต้องใช้สูตรนะครับ จากนั้นเราจะพบว่า NA union B เท่าไหร่ครับ44คันครับรถที่ต้องซ่อมนะครับพอตัดออกสภาพปกติ6คันไปแล้วนะครับ34บวก23ครับได้57ลบ x แก้สมการหาค่า x ครับก็จะได้57ลบ44ก็จะเหลือ13เพราะฉะนั้น รถที่ต้องซ่อมทั้งเบรกและระบบท่อไอเสียก็จะมีอยู่13คันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นซ่อมแต่เบรกอย่างเดียวก็มี21คันและก็ซ่อมแต่ระบบท่อไอเสียอย่างเดียวนะครับก็จะมี10คันอย่างนี้ชัดเจนนะครับไปสรุปคำตอบกันเลยนะครับ 1. รถยนต์ที่ต้องซ่อมทั้งเบรกและระบบท่อไอเสียมี13คันดังที่สรุปไว้แล้วนะครับข้อที่2ครับรถยนต์ที่ต้องซ่อมเบรกแต่ไม่ต้องซ่อมระบบท่อไอเสียมีกี่คันครับก็มี21คันครับก็คืออยู่ในเซต A อย่างเดียวนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับต่อไปครับพิจารณาข้อที่17เลยนะครับจากโจทย์ก็สรุปเป็นแนวความคิดเลยนะครับให้เอกภพสัมพัทธ์ U นะครับเป็นเซตของผู้ใช้บริการขนส่งนะครับที่เข้าร่วมการสำรวจนะครับให้เซต A เป็นเซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟก็จะได้ NA เป็น100นะครับ เซต B เป็นเซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถยนต์นะครับ NB ก็จะได้150นั่นเองนะครับเซต C เป็นเซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางเรือนะครับ NC ก็จะได้200นะครับ A intersect B ก็คือเซตของผู้ใช้ขนส่งทางรถไฟและรถยนต์นะครับก็จะได้ N ในวงเล็บ A intersect B เท่ากับ50เซต B intersect C นะครับก็เป็นเซตของผู้ใช้ขนส่งทางรถยนต์และเรือนะครับก็จะได้ N ในวงเล็บ B intersect C 25 นะครับทีนี้ไม่มีผู้ใช้ขนส่งทางรถไฟและเรือก็คือ NA intersect C เป็น0นั่นเองไม่มีผู้ใช้นะครับระหว่าง ขนส่งทางรถไฟและเรือนะครับก็คือ A intersect C นะครับ ทีนี้ไม่มีผู้ใช้ทั้ง3ประเภทเลยนะครับก็คือ NA intersect B intersect C นะครับก็เป็น0นะครับไม่มีคนใช้รถไฟรถยนต์และเรือเลยนะครับ ทีนี้เขาถามว่า เซตของผู้ใช้ขนส่งแบบอื่นๆนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับก็คือตรงกับเซตในวงเล็บ A union B union C prime นั่นเองนี่หมายความว่าเป็นเซตของผู้ใช้ขนส่งแบบอื่นนอกเหนือจาก3ประเภทนี้นั่นเองนะครับ เพราะจากโจทย์ให้มาแล้วก็คือ30คนนะครับก็จะได้ N ในวงเล็บ A union B union C prime เป็น30นั่นเองนะครับชัดเจนนะครับ ครับจากข้อมูลที่ได้นะครับเราก็จะนำไปหาจำนวนผู้ใช้บริการขนส่งนะครับที่เข้าร่วมการสำรวจทั้งหมด นะครับในเอกภพสัมพัทธ์นี้นะครับจากข้อมูลที่ได้นี้นะครับเราก็จะนำไปเขียนแผนภาพเลยนะครับกำหนดเอกภพสัมพัทธ์ U นะครับจะประกอบไปด้วยเซต A เซต B และก็เซต C ตามที่กำหนดไว้แล้วนะครับ ไปพิจารณาตัวแรกกันเลยนะครับนี่ฮะจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C เท่ากับ0นะครับไม่มีตรงนี้ก็ต้องลงเป็น0ไว้ก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะครับจำนวนสมาชิกของ A intersect B ครับ ก็จะได้ 50 อยู่ตรงนี้นะครับ A intersect B ต่อไปครับ NB intersect C นะครับเป็น 25 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ NA intersect C เป็น0นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับ ต่อไปเราจะไปหาจำนวนสมาชิก NA เท่ากับ100นะครับเราจะลงจำนวนสมาชิก NA เท่ากับ100 ปรากฏว่าในแผนภาพ A ลงไปแล้ว 50 ขาดเท่าไหร่ครับจะครบ 100 ก็ขาดอยู่ 50 ต่อไปครับเซต B ครับมี 150 ใช่ไหมครับแต่เราลงไปแล้วในเซต B คือ 50บวก25 เป็น 75 นะครับก็ต้องขาดอีก 75 ถึงจะเป็น 150 ต่อไปครับเซต C มี 200 ใช่ไหมครับแต่เราลงไปแล้วเท่าไหร่ครับ 25 เพราะฉะนั้นก็ขาดอีกเท่าไหร่ครับ 175 เพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดตรงนี้ก็คือ A union B union C นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรครับเนี่ย จำนวนสมาชิกของ A union B union C ทั้งหมดพามีอยู่ 30 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะอยู่นอกเซต A เซต B เซต C นั่นเองเราไปพิจารณากันเลยนะครับ ก็คือ A union B union C นะครับเท่ากับ 200 200 นี่มาจากไหนครับก็มาจากเซต A เซต B ที่มากที่สุดคือใครครับก็คือเซต C ครับจำนวน 200ครับตรงนี้เราตั้งไว้เลยนะครับอย่านำไปบวกกันอีกในเซตย่อยของมันนะครับจากนั้นก็จะบวก 50 ครับตัวที่เหลือแล้วก็บวก 50 ตรงนี้แล้วก็บวกอีก 75 เห็นไหมครับมันก็จะครบกับ A union B union C พอดีนั่นเองคำนวณเลยนะครับ200บวก50 50เป็น300ก็จะได้375นั่นเอง รวมกับ30ตรงนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ย ก็จะเป็น U ทั้งหมดนะครับ405นั่นเอง ชัดเจนนะครับดังนั้นสรุปได้ว่าจำนวนผู้ใช้บริการขนส่งนะครับที่เข้าร่วมการสำรวจนะครับทั้งหมดมีอยู่405คนนั่นเองนะครับ ไปพิจารณากันต่อที่ข้อ 18 นะครับก็สรุปเป็นแนวความคิดให้เลยนะครับจากโจทย์ให้เอกภพสัมพัทธ์ U คือเซตของคนทำงานที่ชอบทำกิจกรรมนะครับเซต A คือเซตของคนชอบการเดินป่า NA ก็เป็น 35% เซต B คือเซตของคนชอบการไปทะเลก็จะได้ NB เท่ากับ 57% เซต C คือเซตของคนชอบเล่นสวนน้ำก็จะได้ NC เท่ากับ 20% เซต A intersect B ก็คือเซตของคนชอบเดินป่าและไปทะเลคำว่าและนี่แหละตรงกับ intersect นะครับก็ได้ NA intersect B เท่ากับ 8% เซต A intersect C ก็คือเซตของคนชอบเดินป่าและนะครับ การเล่นสวนน้ำนะครับ คำว่าและก็คือ intersect นั่นเองก็คือ NA intersect C นะครับก็ได้ 15% B intersect C ก็คือเซตของคนชอบการไปทะเลและการเล่นสวนน้ำนะครับก็ได้ N ในวงเล็บ B intersect C เท่ากับ 5% นั่นเองนะครับ ทีนี้ คนที่ชอบทั้ง 3 อย่างก็หมายถึง A intersect B intersect C นั่นเองชัดเจนนะครับ ก็จะได้จำนวนสมาชิก N A intersect B intersect C นั้นคือจำนวนสมาชิกนะครับ ก็จะมีอยู่ 3% นั่นเองทั้ง 3 ประเภทชัดเจนนะครับ ไปพิจารณากันเลยนะครับ ข้อมูลที่ได้จากโจทย์เราก็จะมี อยู่ 100% นะครับ ลงในแผนภาพได้ดังนี้เลยนะครับ จากข้อมูลที่ได้นะครับ เราก็สรุปได้แผนภาพอย่างนี้นะครับ มีเซต A กับเซต B และก็เซต C นะครับที่อยู่ใน Universe ไปพิจารณากันเลยนะครับ ตัวแรก NA intersect B intersect C ครับตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ 3% A intersect B มีเท่าไหร่ครับ 8% นะครับ ลงไปแล้ว 3 ก็อยู่ขาดอยู่ 5 นะครับ ต่อไปครับ NA intersect C นะครับ แต่ลงไปแล้ว 3 ขาดเท่าไหร่ครับ ก็จะขาดอยู่ 12 นะครับ รวมกับ 3 ก็เป็น 15 ชัดเจนนะครับ ต่อไปครับ NB intersect C นะครับ ลงไปแล้ว 3% นะครับ ขาดเท่าไหร่ครับ จะครบ 5 ก็ขาดอีก 2 อย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ต่อไปครับจำนวนสมาชิก A NA เท่ากับ 35 เราลงไปแล้วเท่าไหร่ครับ NA 12 บวก 3 บวก 5 ตรงนี้เป็น เท่าไหร่ครับ 20 ก็รวมอีก 15 ก็จะเป็น 35 อย่างนี้นะครับ NB ครับตัวต่อไปนะครับมี 57 แต่ลงไปแล้วเท่าไหร่ครับ5บวก3บวก2เป็น 10 ก็ขาดอีก 47% นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายครับ NC มี 20% แต่เราลงไปแล้วเท่าไหร่ครับ12บวก3บวก2อย่างนี้ ก็ได้อะไรครับ 17 ก็ขาดอีก 3% นั่นเองครับ นี่ก็คือ หน้าตาของ A union B union C นะครับที่เราลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปหา NA union B union C ใช่ไหมครับ ก็ไปดูว่า NA NB NC ใครมากครับ NB ครับมาก 57% นี้ขึ้นมาก่อนเลยครับ เป็นตัวตั้งไว้เลยนะฮะทั้งเซตนี้ไม่ต้องไปบวกย่อยอีก คือทั้งหมดมี 57 แล้วก็บวกด้วยตัวเลขที่เหลือคือ 15% บวกอีก 12% แล้วก็บวกอีก 3% ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะครบ A union B union C เรียบร้อยแล้ว คำนวณเลยนะครับ ในวงเล็บก่อน 12 บวก 3 เป็น 15 15 บวก 15 30 บวก 57 ครับคำตอบก็คือ 87% นั่นเอง ทีนี้จาก Universe ที่บอกว่ามี 100% นะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับที่อยู่จะอยู่นอก A N A Union B Union C ครับ ก็จะเหลืออยู่ 13% นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ไปพิจารณาคำตอบกันเลยนะครับ จากแผนภาพนะครับ เราก็จะนำไปใช้ในการตอบคำถาม พิจารณาเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ คนที่ชอบการไปทะเลหรือชอบการเล่นสวนน้ำนะครับ ก็หมายถึงจำนวนสมาชิกของ B Union C นะครับ B Union C นะครับ ก็ได้ 57 เป็นตัวตั้งนี่ครับ คือเซต B มี 57 แล้วก็บวกตัวเลขที่เหลือใน C ครับ คือใครครับ 3% กับ 12% อย่างนี้นะครับ รวมแล้วนะครับ ในวงเล็บ 3 บวก 12 เป็น 15 นะครับ 15 ไปบวกกับ 57 ก็ได้ 72% นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับคนที่ชอบการเดินป่าหรือชอบการไปทะเลนะครับก็คือ NA Union B นั่นเองคำว่าหรือตรงกับ Union อย่างนี้นะครับทีนี้ไปดูครับว่า A กับ B ใครมากก็ B ยังมากอยู่57นะครับก็เอา57ของคนในเซต B นี่เป็นตัวตั้งแล้วบวกกับที่เหลือใน A ครับมีใครครับ 12% กับ 15% อย่างนี้นะครับคำนวณครับ12บวก15ก็เป็น27 27บวกกับ57ก็ได้ 84% อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ต่อไปข้อที่3ครับคนที่ชอบทำกิจกรรมเพียงอย่างเดียวคำว่ากิจกรรมเพียงอย่างเดียวก็คือ A อย่างเดียว B อย่างเดียว C อย่างเดียวนั่นเองมีใครบ้างครับก็มี 15% ครับ A อย่างเดียว 47% ครับ B อย่างเดียวและก็ 3% ครับ C อย่างเดียวอย่างนี้นี่คือกลุ่มของคนที่ทำกิจกรรมเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะครับชัดเจนนะครับก็จะมี 15% บวก47บวก 3% นะครับ47บวก3เป็น50 50บวกอีก15เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้คำตอบ 65% นั่นเองชัดเจนนะครับ ทีนี้ข้อที่4นะครับคนที่ไม่ชอบการเดินป่าหรือไปทะเลหรือเล่นสวนน้ำเลยนั่นเองก็คือไม่ชอบทั้ง3ประเทศนั่นเองนะครับมีเท่าไหร่ครับ ที่อยู่นอกเซต A เซต B เซต C ก็มีอยู่ 13% นั่นเองครับสรุปนะครับ N ในวงเล็บ A Union B Union C Prime ก็มี 13% ชัดเจนนะครับ ครับก่อนจากกันก็ขอฝากคำคมไว้เหมือนเดิมนะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในตอนต่อๆไปนะครับที่สำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อไปนะครับ ก็สามารถคลิกเพื่อดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือ EP9 เฉลยแบบท้ายบทบทที่1เซต ในช่วงที่4หรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ